ครับสวัสดีครับบ้านไร่พารวยนะครับ คลิปวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ มาชมน้อยหน่านะครับต้นอายุ2ปีนะครับ ตอนนี้คือมันมีบางต้นนะครับที่เป็นลูกนะครับ เป็นลูกเป็นดอกเป็นลูกนะครับผมก็ ยังไม่ได้ตัดหญ้าอะไรครับวันนี้เพิ่งไถร่องน้อยหน่าไปนะครับ ก็ ผมเพิ่งปลูกไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับตอนนี้2ปีนะครับ ก็บางต้นก็มีดอกเริ่มเป็นดอกเป็นไรนะครับ นี่ครับลูกของเขานะครับ น้อยหน่าเป็น พืชที่ปลูกง่ายมากนะครับผม3 ปี 2-3 ปีนะครับ ก็ มีโอกาสติดลูกได้นะครับถ้าน้ำพอแล้วก็ อากาศได้นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับอันนี้ผมปล่อยธรรมชาตินะครับปลูกน้ำฝนนะครับ ก็ที่จริงก็ไม่อยากเอาลูกไว้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องมาไล่ เก็บลูกออกนะครับเดี๋ยวต้นเขาโทรมนะครับผม นี้ปุ๋ยก็ใส่เป็นขี้วัวธรรมดานะครับผม ที่จริงถ้าจะให้ผลผลิตดีจริงๆน้อยหน่าก็ต้องประมาณ 3-4 ปีนะครับถ้าจะจริงๆเลยก็คือ4ปีนะครับเริ่ม บำรุงแล้วก็ไว้ลูกนะครับ เพื่อเก็บผลผลิตนะครับในปีที่4นะครับ มันเนี่ยต้นมันยังเล็กอยู่ครับประมาณสัก เข่าผมก็ประมาณสัก เมตรหนึ่งไม่ถึงหรอกครับประมาณ90เซนนะครับผม เนี่ยครับถ้าเราไว้ลูกนะครับ เนี่ยกิ่งมัน ยังเล็กอยู่นะครับ กิ่งเขายังเล็กอยู่ก็เนี่ย พอลูกมันกิ่งก็จะโน้มลงอย่างนี้นะครับผม แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวไม่แน่อาจจะร่วงนะครับเพราะมันเหมือนโดน หนอนเจาะนะครับเดี๋ยวก็เน่านะครับเนี่ยเหมือนลูกเนี้ย พอโดนหนอนเจาะก็ตายนะครับไม่ใช่ตายครับ ลูกก็จะร่วงนะครับ เนี่ยครับ2ปีนะครับนี่ครับ2ปี นะครับเป็นลูกนะครับ ก็ยังไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็ ใส่แค่ปุ๋ยขี้วัวเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็เจอมันมีอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือเรื่องหนอนนะครับ นี่ครับ หนอนกินใบไม้ใบต้นสักนะครับกินหมดเลยนะครับมันจะเป็นหนอนตัวสีดำๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าหนอนอะไรนะครับก็ถ้าพี่ๆรู้ก็ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับจะได้หาวิธีป้องกันนะครับ ต้นนี้มีอยู่ประมาณ 3-4 ลูกนะครับ เนี่ยถ้าต้นมันสมบูรณ์หน่อย สูงหน่อยก็เนี่ยครับประมาณเมตร 50ต้นนี้ประมาณเท่าหน้าอกผมนะครับ ด้านนี้ก็เป็นดอกเนี่ยครับ เป็นดอกเป็นอะไรนะครับ ที่จริงที่ผมเคยปลูกมาก่อนอันนี้มันก็ ถ้าสมบูรณ์จริงๆอะครับ ที่เราปลูกอะ2 ปีมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ประมาณสูง1.50 เมตรสูง1.40 เมตรนะครับ แต่ ที่เราดูก่อนหน้านี้นะครับ มัน เรื่องน้ำด้วยนะครับ เรื่องน้ำนะครับ แล้วก็ต้นพันธุ์ที่ผมซื้อมาด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่ปลูกน้อยหน่าอยากเก็บผลไว้กินจริงนะครับ ก็ประมาณ3 ปีนะครับ 3-4 ปีนะครับ ผลจะสมบูรณ์มากนะครับ ลูกใหญ่ 2 3 4 ลูกโลประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะเป็นลูกนะครับ ลูกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่งจะเป็นลูกนะครับ ก็ ไม่ควรจะไว้หรอกครับ เพราะว่ากิ่งเขายังเล็ก นะครับ2 ลูกแค่นี้กิ่งโน้มลงมาเลย โอกาสที่กิ่งจะหักก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้าผมก็จะเริ่ม แต่งกิ่งน้อยหน่านะครับ แต่งต้นน้อยหน่านะครับ แต่งกิ่งเพื่อจะ ให้เขาเป็นทรงพุ่มนะครับ เป็นทรงเป็นรูปร่าง นะครับ เพื่อจะได้ เอาดอกเอาผลในปีที่4นะครับ ปีที่3ปีที่4นะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็นลูกนะครับเนี่ยแต่ว่าพอเดี๋ยวนั้นก็ตายเดี๋ยวก็แห้งเหมือนลูกนี้นะครับ โอเคครับ ก็ พาชมน้อยหน่านะครับ อายุ2 ปีนะครับ2 ปีพอดีเลยนะครับ ก็เป็นลูก มีลูกมีผลนะครับ แต่ก็ยังไม่ ได้ดกอะไรมากมายนะครับ ก็แค่มันก็อาจจะหลงๆมานิดๆหน่อยๆนะครับน้อยหน่านะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ